กล่าวสวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ใหม่เช่นเคยนะตอนนี้ครับอยู่ในเกมเกม Roblox นะครับอยู่ผมเฟิร์สใหม่นะครับแล้วก็วิทย์แล้วก็แฟกนะไอ้ที่นี่มันทำเคียนมาเอาตูดกันเถอะ <laughs> มึงเจอกอริลลาเอาตูดตอนนี้ครับอยู่ใน
<laughs>
map horror นะทุกคนหรือ map ผีนะทุกคนนะ map สยองขวัญโอ้ยแต่มึงดูกราฟิกดิว่าแบบมันโคตรสวยเลยนะเว้ยแบบมีการขยับกล้องไงโอ้ไอ้แฟกมีวิ่งด้วยนะ
เปิดไม่ได้
เฮ้ยวิ่งได้ด้วยเออ
หนีผียังไง <laughs>
วัดวัด วัดเจอเลยมึงไม่รอเพื่อนหน่อยเหรอเพื่อนเดินมาไม่ได้
มาแล้ว
อุ้ยไม่ไม่กูว่า
ไม่รออ่ะเดี๋ยวตาย
กูว่ามันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ว่าไม่กูมัน
ล็อก
มันโหลดผีเปล่า
ต้องโหลดผี
เออมันโหลดมันอาจจะโหลดผีนะเฟิร์สเราเจอผีหลอกหลอกผีอ่ะ
<laughs>
โอ้เปิดได้เปิดได้
เอ้ยรอกูด้วยดิไม่หานี่โอ้
มันไปไหนแล้ววะเอ้ยไอ้แฟกไปนู่นแล้ว
เข้ามาละ ไอ้แฟกมึงรีบเบอร์
<laughs>
เฮ้ยกระเป๋านักเรียนว่ะอันนี้อาจจะเป็น
นี่คือโรงงาน
เฮ้ยดูที่ดูที่ล้างมือดิเพื่อนเนี่ยที่ที่ล้างมือเนี่ย
ในนี่นะ ไหนที่ล้างมือมึงเฮียนี่เขาเรียกที่ล้างมือเฮียนี่
เออที่ล้างมือ
ที่ล้างมือมันเป็นอย่างนี้หรอไอ้เหี้ยไม่กลัวไม่ใช่หรอกแบกแต่ว่ามันทำ
ใช่ กูว่ามันมือน่าจะเลอะแทนนะผมล้างกันนะ
เออ
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นโรงโรงงานไม่ใช่โรงงานดิทุกคนน่าจะเป็นโรงเรียนนะแบบมีกระเป๋ามีที่นั่งอ๋อมันแบบสไตล์ญี่ปุ่นเว้ยทุกคนเคยดูปะแบบเรียกอะไรนะอนิเมะญี่ปุ่นเนาะ
อืม ไม่เคยดูอ่ะ
ไม่เคยดู
พวกบีวีเว้ย
บอกวีไป
เรือ
โอ้
โอ้
Oh we need to go the side แกมี
ห้องบาสเกตบอล
โหม ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูเสียงไม้ดิ
เสียงเดิน
เอ้ยไอ้วิทย์มึงดูนี่ดิ <laughs> ดูไอ้พุ่มหญ้านี่เป็นชาวอ่อนนี่มันขึ้นมาได้ไงวะโอ้โหเหี้ยอย่าวิ่งนะเสียงดังมากทุกคน
Open เอ่อ key is needed
เขาบอกว่าอะไร
เดี๋ยวเราต้องต้องหากุญแจ
หากุญแจ
กุญแจอาจจะอยู่ในห้องนี้เปล่าอยู่ในห้องนี้เปล่า
แจอยู่ไหน
ไม่น่ามีนะตรง
ตามตามโต๊ะเปล่า
เอออาจจะตามโต๊ะนะลองหาหาดูไอ้น้องเฮ้ยแต่มัน
มันมีโต๊ะได้เหรอวะ <chuckles> มันมีโต๊ะตรงไหนวะ <chuckles>
ไม่ไม่เก้าอี้เขาเรียกเก้าอี้ไงในเก้าอี้โทษทีโทษที
อ๋อ
โอเคโอเค sorry sorry เฟิร์ส
เอ้ยเจอประตูข้างๆสแตน
มีปุ่ม เฮ้ยประตูข้าง
โอ้ข้างๆสแตนเอ้ยไอ้แปลกเล่นน้ำก่อนไหมสาดน้ำไง
เฮ้ย ลองโดดดิโดดดิโดดน้ำโดดน้ำเจอผีเลยอ๋ออ้าว
ลองลงไปเด <laughs>
ไม่ลง
เฮ้ย
<laughs>
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ให้กูโดดว่ะแม่งขี้งกขนาดนั้นเชียว
อ๋อเปิดไม่ได้
ดูขวาซ้ายซ้ายดีไว้นะเพื่อน
อยากดูดูตรงนั้นดิมันมีอะไรตรงนั้นด้วยแบบใหม่
ๆไหนอะ
ผีแบบกลัวกันนะมัน
ไอ้เหี้ยนี่คิดมากไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ห้องเกม มิ่ง
what the fuck โซว่ะ
ไอ้เหี้ยโซว่าว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเขาบอกว่ามันมีกลิ่นอะไรอยู่ในห้องนี้อ๋อนี่ไงขยะเต็มเลยคงจะมีอยู่แล้วล่ะเฮ้ยมึงดูนี่ดิ
กลิ่นแมลงวัน
กินตีนแล้ว
รูปเด็กกับผีว่ะหมายความว่าไงว่าผีรักเด็กเด็กรักผีเหรอ
ใช่วีวีเลิฟลี่อ่ะ
เอ้ยหรืออาจจะเป็นผีผีดีไงอาจจะไม่หลอกเราหรอกอาจจะแบบแกล้งเรานิดๆหน่อยๆไง
อ๋ออืมบ้านกูไม่เรียกแกงนะครับ <laughs>
อืม
อืม
<laughs> ไม่เขาเรียกหยอกหยอก
ปิดประตูให้ด้วย
เอ้ยมารยาทดีเหรอโอ้ตอนนี้น่าจะเป็นแบบของเก็บของมาวะดูขวาและซ้ายดีไว้เพื่อน
อื มตรงนี้ไปได้ไหมวะตรงรั้วนั้นน่ะไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อเฮ้ย
อะไรอ่ะเขาบอกว่าเราเจอกุญแจแล้ว
ให้กลับไปที่ยิม
เปิดประตูเลยโอ้นี่อะไรเหมือนพวกญี่ปุ่นหรือจีนเลยอ่ะมันคืออะไรทุกคนมันคืออะไรล่ะอ๋อนี่กุญแจ
อ๋อนี่ น่าจะเออทาโร่
ผีญี่ปุ่นเปล่าเอ้ยมึงดูความกล้าหาญชาญชัยของพ่อหนุ่มสีเหลืองนี่สิว่ามึงจะไปไหนวะ
อ๋อกูมีมึงอ่านชื่อมาอ่านอักษรข้างหลังกูดิ
ไหนวะ ใครเป็นคนออกแบบเสื้อให้มึงไว้เฟิร์ส
ไปถามคนในวังดูดิ
โอ้โห
โอ
กูไม่เล่นกับมึงได้สัตว์
้
ข้างหน้าเจอก่อนหรือเปล่า
สิงโต
ไอ้เหี้ยมึงดูเดี๋ยวมันจะแกล้งเราเว้ยแต่ มันมันปิดประตูแล้วมันประตูมันไม่ได้เข้าไปอ่ะกูว่าขากลับเนี่ยเจอละเชื่อกูป่ะเจอแล้วเนี่ย
กูก็เจอ
เออว่าขากลับเนี่ยเจอละ
ไอ้แฟงน่ะ <laughs> ไอ้ใหม่นำดิ
<laughs> ขี้ขาเด้ยกูว่าคนหลังก็เจอก่อนเลยนะไอ้เสื้อแดง
ไม่ใช่โดนผีไล่ตอนนี้
โดนผีไล่แน่
ไม่ได้แอมหรอกบอกเลย
เฮ้ยเหมือนมันออกไปข้างนอกหรือเปล่าตรงนี้กุญแจ้
อู
ตอนสุกุระ
ไม่มีตู้กดน้ำด้วยไหม
เมื่อกี้รู้สึกว่าจะขึ้นมาอะไรนะเขาบอกว่าเราหา basement นะทุกคน basement เอ่อห้องเอ่อห้องใต้ดินนะ
เบสเมนต์นี่คือห้องใต้ดิน
เข้าไปเลย
เอ้ยเข้าเข้าอะไรกันเราด้วย
ที่ล้างมือเต็มเลย
ในที่ล้างมือมึง <laughs> ไอ้ที่นี่มึงเลิกปัญญาอ่อนว่าเลิกที่ล้างมือดิ
นี่นี่มึงมึงอันนี้ไง
อันนี้นี่อันนี้เขาเรียกที่ล้างมือแบบไหนแบบเนี้ย
แต่
มันนี่มันซิงค์ล้างเอ้ยเปิดได้ด้วย
เฮ้ยเหี้ย กูตกใจปิดดิ ปิดปิดดิมึงจะเปิดทำไมวะ
เปิดปิดเปิดได้อย่างเดียวปิดไม่ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์
<chuckles>
โอ้
อู้
โหเนี่ยแหละกูเจอละอันเนี้ย
เอาว่าเจอแล้ว
น่าจะเป็นอันเนี้ย
ไปเสื้อแดง
ไป
เข้าไปเลย
ไปใช่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วไม่กูกูเข้ามาคนแรกเลยวะไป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 
เสื้อแดงไป
เอ้ยเข้าไปก่อนเลย
เสื้อแดง
ไปไปไอ้นายเสื้อแดง เฮ้ยเหี้ย
ว้ายเหี้ย
เหี้ย หัวใจหัวใจ ไอ้เหี้ยหัวใจฉัน
ไอ้เหี้ยกูก็โดนด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ
เกือบตาย
ต้องการกุญแจ
โอ้ห้องนี้เปิดได้วะ นี่ห้องเรียนเป็นงี้เหรอ เขานั่งเรียนกันอย่างงี้เหรอห้องเรียนอะ เฮ้ยเหี้ย
โอ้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 
โอ้ไอ้แฟก
โอ้
โอ้
ไอ้แฟกถอยมาแฟก
โอ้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 
ไอ้สัตว์ใส่หมวกด้วย
ร้องไห้ crying you crying bro
มันมันพุ่ง มามึงเชื่อกูไหมมันพุ่งมาพุ่งพุ่งมาข้างหน้าแน่เลยเว้ยไอ้แฟกแฟกมึงกล้าหาญขนาดนั้นเลย
calm down calm down guys ไอ้แฟนแกไป
เหี้ยนี่ เฮ้ยมึงดูไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ขี้ขาดเด็ไอ้แฟกไอ้เสื้อแดงอะ เล่นกับความรู้สึกกูไอ้สัตว์เอ้ามึงเปิดประตูห้องนี้ได้ไงอะ
อู้
เอากุญแจไงเมื่อกี้
มันได้กุญแจมาแล้วนี่
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ใหม่
ห้องอ๋อนี่เขาเรียก
เฮ้ย
ห้องดนตรีเหรอโอ้นี่ไง basement ปะวะเออถูกแล้วนี่เขาบอกอยู่ว่า
ใช่
and what do you don't so that in basement อ่ะโอเคถูกแล้วปะเหอะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรครับเนี่ยโอ้ยเอ้า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยวาร์ปเลย
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยแค่วับกูก็ตกใจแล้ว
โอ้โห
โอ
ห้องอย่างกว้าง
โอ้โห
้
วิ่งก่อนได้เปรียบ
แย่
ไอ้ไอ้ข้างหน้าอะไรแดงๆวะมึงเห็นอย่างกูไหม
กูก็เห็นเหมือนมึง
ไอ้แบกดูข้างหลังไว้นะ
เฮ้ย ไม่ดู
ไอ้อย่าที่กูข้างหลังดิได้โปรดขอร้อง
อืม
วิ่งก่อนได้เปรียบเว้ย
พี่ <laughs> ก่อนได้เปรียบ
ไอ้ไอ้ใหม่ทำไมมันขยับได้วะใหม่
เฮ้ยไอ้แฟก
เฮ้ยเฮ้ย
กูว่า
ไอ้แฟกมันขยับเข้ามาข้างหน้าขึ้นเราเรื่อยๆหรือเปล่าวะ
กูว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราขยับไปหามัน
มันร้องไห้เหรอ
วิ่งไปชนดิ
มันร้องไห้เหรอเฮ้ยเหี้ย
แล้วไปแล้ว <laughs>
อืมอืม
มันคาอิงอยู่อะ
เฮ้ยกูกูจะไม่หันหลังกลับไปห้ามหันหลังกลับไปเด็ดขาดไป
ไปแล้วเหี้ย
เปิดประตู
ไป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 โอ้ย้
อู
โอ
เหี้ยเอ้ย
้ ทางยาวอีกแล้ว
ทางยาวอีกแล้วเกมผีเนี่ยเป็นโรคอะไรกับทางยาวก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
แย่ กับเขาวงกต
เออเขาวงกตทางยาวเนี่ยเป็นประจำเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไปอย่าไปกลัวไว้เพื่อน love เดินต่อไปเรื่อยๆไอ้เจ้าคนสร้างนี่แม่งก็หันสรรหาเราก็รู้ว่ากูกลัวผียังต้องมา
ได้เพื่อน ทำไมกูต้อง
jump scare ตอนที่กูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใจใจมันว่างอ่ะ รู้จักคำว่าใจว่างไหม
ใช่
<laughs>
จิตใจมันว้าวุ่นเลยว่ะอย่างงี้
ไม่เสียงมันโหยหวนดังขึ้นเรื่อยๆวะ
เออว่ะอย่าว่ามันอาจจะไม่ธรรมดานะกูว่าจะดังเด
ไอ้วิทย์นำดิวิทย์
เออเว้ยมึงนำดิ
วิทย์นำดิ
ในฐานะความกล้าหาญชาญชัยของมึงอะเวท โอ้ยเหี้ย
อุ้ย ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่มาตรงนี้ได้ด้วยเออ
ไอ้เฟิร์สไม่ตกใจเออ ไม่ใช่มันสติหลุดไปแล้วอ่ะ
<laughs>
กูกูพูดไม่ออกว่าไหม กูตายแน่ไหม
ไอ้เหี้ยกูใจกูมันแบบอยู่ตะตุ่มแล้วอ่ะ
อืม
มึงเข้าใจป่ะอารมณ์แบบตอนเนี้ยอากาศมันเย็นๆอ่ะแล้วแบบพัดลมจ่อขาอยู่อะไรเงี้ย
กูกู
อืม
เออ
เปิดประตู
เล่นแบบนี้ไม่สนุกแล้วครับ
โอ้ แล้วเขาบอกว่าให้เราหากุญแจแล้วหาทางออกว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
คนร้องไห้
กูว่ามี
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าขวาและซ้ายดีเว้ยซ้ายดีเว้ยไปแล้วไปเจอ
กูว่ามีแน่
วิทวิทมานี่วิทมานี่มานี่มานี่วิทวิทตามมา
ไปก่อน
ไม่หัวใจเต้นวะ
รีบมาวะแสดงว่าอยู่ใกล้ผีแน่เลย ทางไหนอะ อยู่ทางไหนกัน
เฮ้ย
ไม่รู้ไอ้แฟกอยู่ไหน
เฮ้ย วิ่ง วิ่ง
เออเออ
วิ่ง
โอ้ย
วิ่ง
ไปแล้วกูไปแล้ว
ออก
ปอกออกไปฟิวด้วยไปฟิวด้วย
โอ้ย โอ้ยเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
อื้อฮือ
ไอ้เหี้ยวิ่งทิ้งกูเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วผีผีไม่มาหรอกไปละ
ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้นี่ เดี๋ยวเรา
เว้ยกลิ่นมึงดีมึงเป็นกอริลลาเออ
แน่นอนเว้ย
<chuckles>
นี่ไงเห็นไหม
เฮ้ยของจริงว่ะ
โอ้เจอกุญแจแล้วเหรอ
เฮียนี่อะไรอ่ะ
เก็บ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 
อ๋อนี่คือกุญแจแล้วทำไมไอ้เฮียนี่มาอยู่ตรงเนี้ยไม่เป็นใครวะมึงเปิดหมวกมาดิเปิดมึงเปิดหมวกมาดิเปิดหมวกมา
ตาย
สมุไร
ก็มาดูดิ
อืม
เฮ้ยเสียอะไรวะ
อืม อืม
อืม
กูว่าแปลกๆนะ
อืม
เป็นจุด save ดีกว่าไอ้น้องตัวใครตัวมัน
ไอ้เฮียนี่กวนตีนเออเอาไงดีวะไอ้เฟิร์สเหลือมึงกับกูแล้วก็ไอ้เฮียเนี่ย
มาจุด save แล้วไอ้น้องมาแล้ว รวมตัวที่กันที่จุด save ไอ้น้อง จุดเริ่มต้น
ทางไหนวะ
ไปดิ
นี่เหรอ
เพื่อนไม่ได้ก็ต้องไป
ไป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 ไอ้เหี้ยหลงทางแล้ว
<laughs>
<laughs>
พร้อมหรือยังเหล่าชายชาตรีทั้งหลาย
ไม่พร้อมอ่ะ
<chuckles>
กูตอบแบบมั่นใจว่ากูไม่พร้อม
<laughs> ฟังเสียงก่อน
โอเคฟังเสียงนะ
อยู่ทางขวาเหรอ
กูว่าไม่มีหรอก
มันจะมีได้ไงว่าแบบไม่
เดินกลับเดินกลับเดินกลับ
มึงลองคิดดูนะว่าเกมสี่เหลี่ยมอะแบบมึงจะไม่น่ากลัวอะไรวะ
<chuckles>
ตายแล้วตายเลยนะ <laughs>
<laughs>
เฮ้ยอาจจะมีแบบกดชุบไงกด F ชุบเพื่อนอะ
รีรีไว้
เออรีวายอะ
<laughs> กด X นะเว้ยต้องมี
เต็มตัววิ่งนะ
ว่ามันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
เรามาถูกทางหรือเปล่า
ถูกถูกอู้
ไอสัตว์เอ้ยมึงอู้เหี้ยอะไรของมึง้
โอ
เสียงเงียบไปแล้วแฟกเสียงเงียบไปแล้วไอ้เหี้ยมันดังอยู่นี่
ทางตันบ่นี่
ไม่มีหรอก
มันมันมันดังอยู่ในหูกู
ตามมา เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้
โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้กูเชื่อมึงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่คือมาถูกมั้งเนี่ยกู
ไม่รู้มั่ว
ไอ้แฟกมึงเดินมึงเดินไปหาผีปะเนี่ย
ไม่ใช่ละ
ไม่อย่าพูดมากตามมา
กูว่ามันแปลกๆละไอ้เหี้ย
เออกูว่าแปลกๆแล้วแฟกว่าทางมันแปลกๆแล้วแฟก
ตามมาตามมาแปลกๆนี่ไง
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยโอ้โอ้ของจริงว่ะ
เหี้ย
ไอ้แฟกเร็วเร็วไอ้แฟกก็เร็ว
ไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เสียงเสียงมันตามไล่ตามมาบอกว่า
เอาเอา
เฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไง sense
เหี้ย
เอา
โอ้
ทำ
หืม
โหโอ้ยังไม่จบยังไม่จบโอ้
มฤตยู
มีต่อเหรอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่เสียงแม่งสุดยอดจริงว่ะมันแบบมันหลอนอยู่ในหัวผมมันทุกคนไอ้เฮ้ยวิกาหันชันชัยขนาดนั้นเลยเดินไปตรงไปเลย
<chuckles>
กาหันนักก็
ว่า เจอแน่เลย
ไอ้แปลกมึงเดินหันหลังทำไมเดินหันหลัง
ทำไมทางมันยาวจังวะ
โอ้ทุกคนอะไรวะเนี่ยก็ทางยาวๆเนี้ยพอเราแบบใจว้าเหวปุ๊บมันก็จะแบบไอ้แห่ไง
ใช่เพื่อนกูว่าใช่ <chuckles>
<laughs> กูว่าใช่
เฮ้ยอะไรเนอะตรงนั้นอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรยืนอยู่ตรงนั้นเว้ย ภาพมันไม่โฟกัสเลยนะภาพมันเบลอ <laughs> โลกโลกสายตาสั้น
ภาพมันเบลอ
เฮ้ย
สายสายตาสั้นโอ้เฮ้ยโอ้มือกี่มือเบสว่ะ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยเฮ้ยอย่านะมึง <chuckles>
ขอร้องได้โปรดไอ้เฟิร์สระวังข้างหลังนะ
ยิ้มอะไรจบวะไม่ไม่เราจะจบวะ <chuckles>
มึงไม่ไหวแล้วเฟิร์ส
นี่มันที่ไหนเนี่ย
กูไม่ไหวแล้ววะไม่
เขาบอกว่าให้เราไปคุยกับ farmer บรรยากาศอะไรยิ่งมีคนอยู่ด้วยเออ
มีคนอยู่
นี่ไง farmer
ไหนโอ้
อ๋อคนตะกี้เป็น
หืม
farmer แน่เลยคนที่มันตายอะไรเงี้ย
โอ้โอ้แล้วมันเข้าไปทำไมอ่ะ
มีกุญแจวะ
อ่ะกูกูคุยเองกูคุยเองเขาบอกว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเขาบอกว่า please allow me to help myself
มันบอกว่าให้เราเดินหน้าต่อไป
ใช่เหรอ
เออจาก sense ของเกมแล้ว
เราสำรวจบ้านให้ครบก่อนไหม
ไปไม่ออก
เออญี่ปุ่น
สำรวจบ้านให้ครบก่อนไหม
มาญี่ปุ่นยุคเก่าไงมัน
เอาเลย
เก่าเก่าขนาดไหนอ่ะ
เก่าเก่ามาก
เก่าเก่ากึกอะ
โอเคเก่ามาก
เก่าเก่ากว่ายุคพีเทเชียอีก
เฮ้ยเก่ากว่ายูพิเเชียอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยคนยังไม่เกิดเลยมั้งไอ้เหี้ย
<chuckles>
เอาพุ่งไปไหนกันแล้ววะฮัลโหล
เฮ้ย มีถ้ำตรงนี้ด้วย
วิ่งวน
ไหนถ้ำมึง
เราต้องเข้าทำแล้วอ่ะอ่ะ
ไม่อยากเข้าเลย
เขาทำ
แยกคนละสองคน
ไม่อยากเขาทำมานานแล้วเออ
แยกแยกแยกไปไหมแยกไปไหมแยกไปไหม
ว่า
ไปดิ
เออลองลองแยกไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ลบลบ
ไปขวา
กูไม่แยกกูไม่แยกไปไปไป
เฮ้ยไม่ไม่ไปฝั่งซ้าย
โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
กูว่าทางไหนก็ตายว่ะ
เออว่าทางไหนก็ตายวะ
เป็นตัววิ่งไหม
ไปขวาแล้วกันทางตรง
มันแค่รูปปั้นหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ เออเออมันไม่ขยับมันไม่ขยับเว้ยไอ้เนี่ยได้มาเออมันเป็นรูปปั้น
มั่นใจ โอเคกูเชื่อ
เฮ้ย
<chuckles> ดิเล่นลิ้นนะเราอะ
<chuckles>
ไอ้ยี่นี่เล่นความรู้สึกกูเออ เฮ้ยเสียงอะไรวะไอ้สัตว์กูไปละ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วอืม
เฮ้ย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 ไอ้แฟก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 
เอ้ยแฟกแฟกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้วกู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 
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยมันขยับได้มันขยับได้
เราเจอคนเราเจอคนอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยเหี้ยอะไร
อะไรวะอะไรวะ
เราเจอคนตาย
เดินเข้ามาโดนเลย
ตกใจเหี้ยแค่นี้
ห้องนี้มีอะไรเก็บเนี่ย
แล้วบอกขยับไม่ได้ใครพูดวะ
เออนั่นนั่นนั่นมันขยับอยู่นะไอ้เหี้ย
แน่
ไม่ไม่ไม่ไหวเอาใหม่ไม่ไหว เคยเห็นเคยเห็นนี้ป่ะ
อะไร
เดี๋ยวดูมึงดูหน้ากูนะใหม่
เออ
ทำมุย
เฮียมึงอย่าออกอะไอ้เฮียนี่ออกเกม
อ้าว
ไอ้เหี้ยหลอกไอ้เหี้ย
<chuckles> เร็ว
ไม่ไม่ไหวแล้วเว้ย
เร็วรายการนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้
ไอ้เฮียนี่ไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยเชี่ยเหี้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ว่าอาจจะกลัวแสงไฟก็ได้นะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่มมันยังร้องเอ้ย
ตามพี่ก็วิ่งแล้ว
เอ้ยกูไปละ
ทิ้งกู
ซอกแซกเว้ยไม่รู้เว้ยซอกแซก
กูจะตามอยู่แฟก
ซอกแซก
ไอ้แฟกกูจะตามอยู่
ซอกแซก
แฟกไปต่อแฟกไปต่ออย่าหันหลังกลับไปแฟก stamina หมดเฮ้ยแฟกมันไม่ได้ตามมามันไม่ได้ตามมา
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอืมซอกแซกซอกแซก
เหี้ยไอ้เหี้ย
ตัวไหนมีเสียงตัวนั้นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วถ้ามันมีเสียงทุกตัว
ก็
ทุกตัวไง
ทำใจกันไหม
อ่าถึง
checkpoint เหรอ
ทางตันเลย
โอ้ทางตันโอ้มันคืออะไรโอ้
มานานหมด
ตลกเลย
นี่นี่นี่โอ้
อ๋ออ๋อไม่ใช่
รอด้วย
เฮ้ยมึงเราไม่ลอยนั่นเลยเหรอ เอามาละ
มาแล้ววิ่ง
แล้วก็ปล่อยเฟิร์สไปงั้นนะนะ
ไปแล้ว
<laughs> เจอกัน
ไปแล้ว
เจอกัน chapter สองไอ้น้อง
<chuckles> ไม่เห็นนะข้างบนนั่นอะไร
โอ้ยเฮียอะไรข้างบนไว้แฟกเฮ้ยโอ้หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ไม่รู้เข้าไปละ
หายนะ
เสียงแม่งลุ้นระทึกมากเลยกูไปดีกว่า
พ่อหนุ่มใจกล้าเข้าไปแล้ว
เฮียกูขอร้องเลย
เรียกว่าหนุ่มได้หรือเปล่า
เฮ้ยถ้ำ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไร
เฮ้ย อะไรเสียงอะไร
look right down here ไปว่าอะไรวะลงไปข้างล่างเออ
ไปดูข้างบนก่อน
ได้แล้ว
เออว่ะมันเมื่อกี้มันหายไปจากตรงไหนวะตรงนี้ปะ
ข้างบนมีอะไร มาทั้งทีก็สำรวจให้หมด
เสียงอะไรวะออกไปเตียงนอนว่ะดูดิมีอะไรปะวะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
อื้อหือเสียงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมเสียงมันมันอลเวขนาดนั้นวะฮะ
กูโดดลง สงสัยอยากให้รีบลงเลย
ไป
ลงให้ก็ได้
เลาะเลาะขอบไป
ลงให้ก็ได้ลงให้ก็ได้
โอ้ทางใหญ่อีกแล้ว
กูเบื่อทางแยกมากเลยมึงรู้ตัวไหมเนี่ยขวาร้ายซ้ายดี
อืม
ทางนี้ดีกว่า
เอ่อ โอเคทางนี้
โอเค <chuckles>
<laughs> โอเคพี่แฟกพี่แฟกว่าไงผมว่างั้นแหละโอ้ประตูโอ้
เปิดอ๋ออ๋อ
เออเออ
warp warp เลยเขาบอกให้เราหาทางนี้ออกจากโรงแรม hotel
เปิดได้ปะวะ
เออเออเออ
ตลกเออ
ประตูปิด
เอ้ยกูว่ากูอาจจะไม่ไหวนะไอ้เฟิร์สกูออกตามมึงไปได้ป่าวะ
<chuckles>
ออกมาเลย
<laughs> กูว่ากูอาจจะไม่ไหวนะเนี่ย
มันเลยกับหัวใจเกินไปว่าไม่
เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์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 พ่อมึง
เฮ้ยเหี้ยแม่งตายสัตว์
ขยับเต็มขยับเต็มเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
นี่เลยนี่
นี่อะไรอ่ะนี่เป็นที่อะไรนะ
ขอคุยได้
อ้าวแล้วแฟกไปไหนอ่ะเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์แล้วไงต่อเอ้าเสียงเพลงเปลี่ยนคืออะไรอ่ะอ๋ออ๋อ
เอ้า อยู่ดีเขารีบเฉยเลยที่เดิมเหรอ
มันมีสองชั้นเหรอ
ไอ้แฟกมึงพากูมาไหนเนี่ยไอ้กูว่ากูว่าข้างหน้าเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่รู้
ผมไม่จับสแกนเหมือนเดิมใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่เล่นมุกเก่าหรอกเชื่อกู
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยแดงแจ๋มางี้
ไปตรงมีตรงไหนตรงมีไฟดีกว่าวะ
เฮ้ยตรงมีไฟมันก็มีไฟสองด้านไปไว้แฟก
ด้านเดียว
ทางตันนะเด็ก
งั้นก็
กูไปได้ไอ้เหี้ยเขาบอกเล่นเกมผีหันหลังกลับไปนะไอ้สัตว์
อื้อหือ
โอ้หืม
<chuckles>
ฮัลโหลเฮ้ยขยับได้ด้วยว่ะโอ้โอ้ไปแล้ว
อืม
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆไอ้แฟกเก็บ stamina ไว้โอ้มันดีดมันดีดพินว่ะเขาเรียกพินปะ
ทำไมเราไม่ได้ยินอ่ะ
มันคือกีตาร์ไฟฟ้า
กีตาร์ไฟฟ้าเหรอเดี๋ยวนี้สมัยก่อนมีกีตาร์ไฟฟ้าแล้วเหรอ
<chuckles> เว้ย
ไอ้
อือหือ
อือหือ กูรอ
เออจะไปยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยวิ่งมา <chuckles>
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยมันหยุดแล้วว่ะเฮ้ย
มันหยุดหยุดอ๋อมันหยุดตรงนี้เปล่าเนี่ยที่เดิมของมันน่ะหรือว่าเราต้องวิ่งผ่านไปเลยวะ
โอ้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 พวกผี เฮ้ยแต่มันวิ่งไวนะแฟก
ต้องวัดดวงว่ะตัววิ่งนะ
โอเคโอเคตัววิ่งเลยแต่ตัววิ่งละ
อืม
ไปละ นี่ไงเห็นไหมผ่านมาได้
อ๋อไอ้เหี้ย
<chuckles>
<laughs>
เอาเอาเกิดเกิดเกิดใหม่ได้เออเอาทำไมกูอยู่คนเดียวไอ้สัตว์ไอ้แฟกผีมันไล่กูคนเดียวเลย
เอ้า หืม กูรีบวิ่งมาดิ
กูเดินผ่านผีไปแล้วกูวิ่งผ่านผีไปแล้วกูไปแล้วจ้า
มาทางซ้ายนะใหม่
โอเคโอเคไอ้เหี้ยผีปัญญาอ่อนได้ผีตามไม่ทันหรอกผีสี่เหลี่ยมอ่ะมาแล้วไปแล้วไปทางไหนทางซ้ายใช่ปะโอ้โอเค โอ้โหรอดแล้วทุกคน โอเคถ้าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี หน้านั้นจะผมไม่ไหวแล้วผมหัวใจแบบตอนนี้เต้นตึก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 เลยไอ้เหี้ยโคตรตกใจอะเกมหาอะไรก็ไม่รู้เกมเหลี่ยมๆอ่ะทุกคนขนาดไอ้เฟิร์สยังหนีออกเซิร์ฟไปแล้วมึงคิดดูอะ
เออ <chuckles> ตามุยเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปต่อไปจาก อี พี นี้แหละทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
บายจ้า
วิ่งไปดูแล้ววิ่งไปดูแล้ว
ก็หาขนาดนั้นเลยโอเค
แล้วขอไป แล้วขอไปดูอ่ะแล้วกัน